เอาละฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pirate Arena กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มหาโดฟลามิงโก้นะครับ นี่นะ ตัวนี้เลยนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ว่าการันตีเท่าไหร่นะ การันตีสามร้อยอีกแล้วนะครับ เป็นสายหมัดนะนี่ นี่นะ มุมซ้ายบนนะ จะบอกอย่างนี้นะครับ โดฟลามิงโก้ตัวนี้ก็เป็นสายหมัดนะ เดี๋ยวไปสุ่มเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะหาสัก หกตัวแล้วกันนะครับ มันคลิปก่อนเลยนะครับ สีม่วงอย่างนี้ skip รัวๆเลยนะ จากคลิปก่อนเพชรผมก็ไม่ค่อยลดนะ ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับเหลืออยู่ห้าแสนกว่าเพชรนะ อืม สุ่มรัวๆเลยครับ ไป ไปอีก สีม่วงนี่อย่างนี้ skip รัวๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสออก เอส เอส อาร์ นะ ไม่ต้องสีทองอย่างนี้นะครับ ถึงจะออก เอส เอส อาร์ นะครับ นี่นะ อย่างนี้เลยนะ แต่ว่ามันจะสุ่มนะครับนะ ว่าเป็นตัวอะไรนะ skip เลย skip เลย ไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย เพชรเราเยอะไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้สบายมากนะครับ โอ้โห ยังไม่ออกนะ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ ดูดิ ปึ๊บมาไหม ไม่มา มาไหม มาแล้วนะครับ นี่นะ ตัวแรกเลยนะ อืม มาที่ หนึ่งร้อยสิบโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นสายหมัดนะ นี่นะ อ่า แล้วก็อยู่ตรงไหน นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะ อ่า เป็นเน้นนินจุติด้วยครับ น่าจะเป็นสาย damage นะ นี่นะ โดฟามิงโก้นะครับ ก็ยังไม่รู้แหละว่าโหดไม่โหด แต่ว่ามาหาไว้ก่อนนะครับ ก็พอดีเพชรเยอะนะครับ เกมนี้มันก็แจกเยอะแหละครับ เกมนี้ ไปสำรวจเลยนะครับ ไปเลย มาไหม เฮ้ยเรียวมามาวะ เรียวมานี่เป็นตัวที่ผมชอบนะ ไปต่อ หนวดดำ หนวดดำนี่ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโหดนะ สำหรับผมนะ พวกสีจักรพรรดิอะไรอ่ะ จะโหดกว่านะครับ อ๋อ ฮีโร่เต็มแล้ว เดี๋ยวไปย่อยฮีโร่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งจะมานะ ตัดคลิปเลย ก็มาต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ตัวมันเต็มนะ ผมก็ไปย่อยมานะ ถ้าใครไม่รู้วิธีย่อย เดี๋ยวเต็มอีกรอบ เดี๋ยวผมจะย่อยให้ดูนะ ว่าย่อยยังไงนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่ามีเกมแนววันพีซนะครับ โอ้ ได้มาตัวที่สองแล้วนะครับ ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราดูเพจก่อน เหลือสี่แสนกว่าครับ สี่แสนแปดหมื่นครับ ใครที่แบบว่ามีเกมวันพีซแนว turn-based หรือคล้ายๆอะไรกันแบบนี้ก็แนะนำผมมาได้นะ แบบว่าคนเล่นเยอะๆนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะ เพราะว่าจะได้อ่านง่ายๆนะครับ ก็แนะนำกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ มาไหมตัวที่สามจะมาตัวที่สามหรือเปล่า ไม่มานะ ก็สมยาวเลยครับ ดูไปเลย สีม่วงนี้ก็ skip นะ skip skip นะครับ เฮ้ยสีทองมาวะ มาไหม โอ้โห อีกสี่ตัวนะครับ ก็จะครบหกตัวตามที่ผมต้องการแล้วนะ ชอปเปอร์ นึกว่าจะมานะ เกมนี้ผมก็เริ่มแบบว่าเริ่มมาเบื่อแล้วนะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย ก็จะเล่นบ้างนะครับ โอ้โห นี่ตัวที่สามแล้วนะ ก็จะเล่นบ้างครับ ตอนทำคลิปอย่างนี้นะครับ เวลาปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับ ไปต่อเลย นี่เออ แล้วก็นะครับ ใครที่อยากเล่นกับผมก็ เซิร์ฟสามนะครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟสามนะ มาไหม ตัวที่สี่จะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้ ป่ามันชื่ออะไรวะเนี่ย เบอร์เจ็ดอ๋อ เบอร์เจ็ดนะ มาไหม โอ้ สีม่วงอย่างนี้ skip เลย ต้องสีทองเท่านั้นนะครับ skip เลย มาไหม มาไหม โอ้โห เบอร์เจ็ดอีกแล้ว เบอร์เจ็ดนี่เป็นสายจักรพรรดินะ โอ้ได้เด็ก อ๋อ ฮีโร่เต็มนะ เดี๋ยวจะย่อให้ดูเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถึงการันตีแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ นี่นะ เข้ามาตรงนี้เลยนะ ฝึกซ้อมนะครับ ตอนนี้นะ นี่ก็คือพวกของที่ย่อยได้นะครับ ก็ย่อยอีกนะครับ เพราะว่ามันเต็มนะ อย่างนี้เลยนะครับ ก็สุ่มต่อได้เลยนะครับ ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงการันตีแล้วนะ แต่ว่าผมจะยังไม่เอานะ ต่อเลยครับ ต่อเลย โอ้โห นึกว่าจะออก สปานก็มาไหม มาแล้วนะครับ อืม ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับ ผมก็ลืม อ๋อ ตัวที่สี่แล้วนะครับ อีกสองตัวนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปส่อง พี วี พี นะครับ ว่า พวก top serv เขาใช้กันอะไร ใช้ตัวอะไรกันนะครับ โอ้ อุซบ ต่อเลยนะครับ ไม่มาสกิปเลย สีทองมาไหม อีกสองตัวแค่นั้น โอ้โห ไม่มา โห ไม่มาแฮะ สุ่มต่อเลยนะครับ เลย สโมเกอร์ อีกสองตัว ไม่มานะ โอ้โห เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้ว มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา รอบนี้มาไหม สีทองมาปะ มาหรือเปล่า มานะครับ เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ว่าผมจะหาแค่หกตัวนะ ก็ หาแป๊บนะครับ ถ้าตอนจะปั้นอ่ะ ผมจะ ใช้ประมาณนั้นนะครับ ในการอัพตัวนะ โอ้ ไม่ได้เลย ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เดชิริว นะครับ เดี๋ยวมะ เดี๋ยวมะนี่ผมถือว่าไม่เกลือนะ ถ้าได้นะ เขาเป็นตัวที่ผมชอบนะ โอ้โห ไม่ได้เลย ฮีโร่เต็มอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปโยกกันนะ มาครับ เราก็มาสุ่มต่อเลยนะ เลยนะครับ ไปอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไม่มา สีทองมาไหม สีทองไม่มา สีทองมา มาไหม หนวดดำ เออ แล้วก็หนวดดำนะครับ มีสองล่างนะ ไปปึ๊บ มาแล้วนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ หกตัวนะ ตามที่เราต้องการนะครับเนี่ย แล้วก็รับการันตีเลยครับ อันนี้คือการันตีนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นหกตัวนะครับ นี่เลยนะ ก็ ตามนี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ เจอกันที่คลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ไปละ เจอกันใหม่ครับ